สวัสดีครับคลิปนี้ก็มา คุยกันเรื่องนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้ปัง อย่างไรให้ปังนะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะครับ มาเริ่มเรื่องแรกเลยนะสำหรับผู้ที่ต้องการจะขอเรื่องการเงินแล้วก็คู่ครองนะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะครับก็ให้ไปสักการะบูชานะครับ พระปางไสยญาตินะครับพระนเรศวรพระเจ้าตากสินกรมหลวงชุมพรนะครับ พระพยาพิชัยดาบหักนะครับ เทพกวนอูนะครับหรือการบูชามีดหมอนะหรือพวกสิงห์เก็บไว้กับตัวนะครับก็จะส่งเสริมเรื่อง การเงินแล้วก็เรื่องคู่ครองได้นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะ ความมั่นคงหรือจะขอเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านนะบ้านรถที่ดินต่างๆนะครับ ก็ให้มาขอกับ พระปางนาคปรกนะครับหรือการขอกับ เทพสายพญานาคนะหรือการ <coughs> มีติดตัวมีเครื่องรางของขลังสายพญานาคติดตัวนะครับก็จะส่งเสริมเรื่องความมั่นคงได้นะครับ ต่อมาถ้าเกิดจะขอเรื่อง เกี่ยวข้องกับ บุตรบริวารนะครับก็ให้ไปสักการะบูชานะครับ กับพระปางปาลิไลนะครับหรือปางป่าเลไลนะครับหรือการไปขอกับพระมหากัจจายนะนะหรือการ พก กะลาแกะพระราหูเก็บไว้นะครับ นะครับก็จะส่งเสริมเรื่องบุตรบริวารนะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานนะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะถ้าเกิดอยากจะส่งเสริมเรื่องการงานนะ ก็ให้ไปสักการะบูชานะครับ พระปางห้ามญาตินะครับ ท้าวสุรนารีนะครับหรือนะครับวีรสตรีท่านอื่นๆนะ หรือการมีพกนะครับพระนางพญาติดตัวไว้หรือเป็นสิงห์นะเป็นเสือนะเสือติดตัวไว้นะครับก็จะส่งเสริมเรื่อง การงานนะสำหรับเรื่องโชคลาภนะครับลัคนาราศีตุลนะก็ให้ไปสักการะบูชานะครับ พญา สักการะบูชาพระปางถวายเนตรนะครับ หรือการ ไปขอพรจาก พระราชานะครับพระมหากษัตริย์ในอดีตนะ การไปไหว้พระอินทร์นะครับทรงช้างเอราวัณนะครับหรือการพกพญาครุฑนะครับหรือหนุมานติดไว้กับตัวก็จะส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะครับ สำหรับ ลัคนาราศีตุลจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ